กิจกรรมทางวิชาการและนันทนาการที่จัดขึ้นภายในค่ายที่ 4 รุ่นที่ 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แบ่งตามวัน ได้แก่ วันที่ 23 มีนาคม 2553 ภาคเช้านักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมฟิสิกส์ โดยมีวิทยากรคือ นางวรรณภาพุ่มพวง นางกฤษณาเกียรติสิริถาวร และคณะ ภาคบ่าย นักเรียนค่ายปฏิบัติกิจกรรมลูกโป่งแสนกล และกิจกรรมจรวดขวดน้ำ โดยมีวิทยากรคือ นายสัมพันธ์ร่องพืช และคณะ
ครับสำหรับกิจกรรมที่เราให้เด็กได้ฝึกทักษะเกี่ยวกับสาขาวิชาฟิสิกส์ในบ่ายนี้นะครับ เราจัดเป็น 2 กิจกรรม กิจกรรมแรกที่ทำไปเนี่ยก็คือ กิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เข้าใจเกี่ยวกับ แรงดันอากาศ แล้วก็การไหลของอากาศที่มีแรงดันแตกต่างกันนะครับ โดยที่เราจะใช้ลูกโป่งเป็นตัวแทนของ เป็นวัสดุเก็บอากาศนะครับ แล้วก็ใช้ท่อ PVC เป็นทางผ่านของอากาศ เมื่อให้นักเรียนได้ฝึกเป่าลมเนี่ย ปกติแล้วนักเรียนส่วนใหญ่จะตอบว่าอากาศจากลูกใหญ่จะวิ่งไปที่ลูกเล็กนะครับ แต่ในความเป็นจริงถ้าให้นักเรียนได้ทดลองแล้ว นักเรียนก็จะ ปรากฏว่าผลการทดลองออกมาเนี่ยลมจากลูกเล็กจะวิ่งไปสู่ลูกใหญ่นะครับ ซึ่งนักเรียนหลายๆคนก็จะสงสัยนะครับ แต่หลังจากที่ได้อธิบายเกี่ยวกับสมบัติความยืดหยุ่นของสสารให้ฟังแล้วเนี่ยนักเรียนก็มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีนักเรียนบางส่วนที่สามารถคิดเองได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็อีกการทดลองหนึ่งที่เราให้นักเรียนทำก็คือการฝึกทำจรวดขวดน้ำด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งการทำจรวดขวดน้ำเนี่ยเป็นการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือกฎของนิวตันนะครับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมาใช้ในการออกแบบ ของเล่นนะครับ ซึ่งให้นักเรียนได้ฝึกใช้ความรู้มาใช้ในการทำของเล่น แล้วก็จะทำให้นักเรียนได้มีความรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์นั้นไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดนะครับ
วันที่ 24 มีนาคม 2553 ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ศึกษาแหล่งเรียนรู้ศูนย์วิจัยข้าวแพร่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้นคว้าวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหา พัฒนาการปลูกข้าว และธัญพืชเมืองหนาว ในเขตภาคเหนือตอนบน วันที่ 25 มีนาคม 2553 ภาคเช้า นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมคณิตคิดเร็ว GSP และกิจกรรมซูโดกุ GSP โดยมีวิทยากรคือ นายสมชายอินตา และคณะ สำหรับในภาคบ่าย นักเรียนค่ายยังได้ปฏิบัติกิจกรรมคณิตคิดนอกกรอบ และกิจกรรมทักษะแก้ปัญหาในการเล่นเกม โดยมีวิทยากรคือ นางทิวาพรปัญญายง นางพัชราพรสุดเสน่ห์ นางสุรีแสงเพชร และคณะ วันที่ 26 มีนาคม 2553 ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมบิ๊กแบง กิจกรรมเอกภพและกาแล็กซี่ กิจกรรมระบบสุริยะ และกิจกรรมระบบดาวเคราะห์ โดยมีวิทยากรคือ นางสาวพิชยาดีมี นายธีรพงษ์อินทนนท์ นางมาลินีกาญจนประดิษฐ์ และคณะ วันที่ 27 มีนาคม 2553 ภาคเช้า นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมเคมี โดยมีวิทยากรคือ นายสนิทธิราชและคณะ สำหรับภาคบ่าย นักเรียนค่ายปฏิบัติกิจกรรมโคมลอย โดยมีวิทยากรคือ นางมลนาชัยสุรัตน์และคณะ วันที่ 28 มีนาคม 2553 ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมสนุกกับอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีวิทยากรคือ นายประเสริฐกาศสนุกและคณะ วันที่ 29 มีนาคม 2553 ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมแมทวอล์ก โดยมีวิทยากรคือ นางอุไรวรรณอิสรานนท์และคณะ วันที่ 30 มีนาคม 2553 ภาคเช้าและภาคบ่าย นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 สืบค้นข้อมูลเพื่อใช้สำหรับการทำโครงงาน โดยมีวิทยากรคือ นายนิวัฒน์กลับอุดม และคณะ
สำหรับในภาคค่ำมีการจัดกิจกรรมไนท์แคมป์ กิจกรรมงานเลี้ยงอำลา และกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญแก่นักเรียนค่ายรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2
ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกัน ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยัง ให้รักพาใจ เขา ไป พบกับใจ ของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่รอยยิ้มให้คนที่พบ เป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ความรักสัมผัสใจไม่ว่า จะส่งต่อไปแม้เวลา ความรัก